สวัสดีจ้าทุกๆคน มื้ออื่นมีธุระเนาะ ก็เลยต้องอัดมาอัดตอนกลางคืนใส่ชุดนอนนั่งอัดว่าซั่นสิบ่มีคลิปส่ง หาเผื่อบางคนเพิ่นท่าเนาะ คิดเข้าข้างเจ้าของ ว่าเผื่อมีคนท่า เอาจ้า อันนี้เป็นเรื่องของที่ว่า แต่งงานกันกับฝรั่ง ไปอยู่เมืองนอกแล้วตอนนี้ ไปอยู่แล้วสามปีกว่า ในสามปีเนี่ย เคยมาบ้านสองเทื่อเพราะว่าด้วยเหตุ ค่านั่นค่านี่มันแพง ก็บ่ได้มาแล้วก็ ตอนนี้ก็คือแบบว่าผัวเฮ็ดงานคนเดียว เจ้าของไปนะตอนแรกเฮ็ดงาน บัดทีนี้ ลูกก็เลยอั่นได้ลูกน้อย พอได้ลูกน้อยแล้วต้องเลี้ยงลูกแหมว่าลูกก็บ่ค่อยแข็งแรงแหม ก็เลยออกผัวก็เลยบอกว่าออกงานเธอออกงานมาเลี้ยงลูกซะ เจ้าของก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน ยามนั้นก็ไปรับส่งลูกอิหยังซี้เนาะ ก็เฮ็ดงานบ้านเล็กๆน้อยๆไป การน่ะชีวิตการเป็นอยู่นี่เพิ่นบอกว่า การเป็นอยู่นี่น้องเจ้าของเรื่องบอกว่าก็กินก็ประหยัดอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ถึงขนาดว่าจำกัดจำเขี่ยจั่งซี้แหมก็ก็ประหยัดในระดับระดับหนึ่งล่ะ แต่ว่าบ่ได้คักปานนี้ ปัญหาน่ะก็คือว่าแม่น่ะเลาอยากมาเลาอยากมาเห็นเมืองนอก คือตอนนี้ว่าซั้นแม่ข้อยหกสิบแปดแม่น่ะอยากมา แม่น่ะว่าอั่นคำถามแม่สิถามตลอดว่า อีหล่า แม่จะมีคำถามตลอดว่า อีหล่ายามใดสิให้แม่ไปเมืองนอก แม่สิได้ไปยามใดแม่สิได้ไปเที่ยวยามใด เพราะว่าอั่นเลาว่าเลาอั่นไปงาน อั่นกฐินงานหยังนี่ล่ะ เขาเจ้าก็ได้เขยฝรั่งคือกัน เขาเจ้าก็เราก็ไปเมืองนอกเมืองนามา ไปเยี่ยมลูกเขาเจ้ามา เพิ่นก็ไปหลายเทื่อบัดนี้เพิ่นเลยรู้ว่าแม่ แม่ข้อยนี่ว่าซั้นได้ผัวฝรั่ง เพิ่นเลยมาถามล่ะ เจ้าได้ไปเมืองนอกเมืองนาจักเทื่อบ่ได้เขยฝรั่งได้หยังคือกันจั่งซี้แหม แล้วก็มาถามอั่นเขามาแต่งมาหยังซี้ก็ว่าเออเขามาแต่งมาหยังอยู่ แล้วก็ยะอั่นเจ้าคือบ่ไปเที่ยวเมืองนอกข้อยไปเที่ยวเมืองนอกดีดีเจ้าได้ขี่เครื่องบินบ่ว่าซั้นเจ้าเคยบ่ขี่เครื่องบิน แม่ข้อยก็เลยว่าบ่ได้ขี่แล้วว่าซั้น อั่นเลาก็เว้าว่าขี่เครื่องบินตอนขึ้นเป็นจั่งซี้เดะ ตอนลงเป็นจั่งซี้เดะ อาหารเทิงเครื่องบิน โอ๊ยเว้า เว้าให้แม่ อั่นเว้าเว้ากับแม่หนูว่าซั้นเว้ากับแม่หนู เว้ากับแม่น้องคนนี้ล่ะ แม่เพิ่นก็เลยแบบ อั่นกลับมาจั่งซี้แหม แม่เพิ่นก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจแต่ว่า ตอนนั้นตอนที่เพิ่นคุยกันอยู่วัดน่ะ เพิ่นก็เอาเบอร์โทรกัน add LINE กันผู้เฒ่าซุมื้อนี้หมู่เจ้าอย่าว่าบ่ทันสมัยเด้อมีฮอด Facebook อีหลี แต่แม่ข้อยน่ะแม่ข้อย แม่ข้อยแม่ยายแอนี่ แม่ข้อยอายุเจ็ดสิบห้าปี แม่ข้อยก็มีเฟซแม่ข้อยมีฮอด TikTok YouTube แม่ข้อยก็เบิ่งเป็นนั่นล่ะ แม่เลาคือกันเพราะฉะนั้นมันบ่เป็นเรื่องแปลก คนหกเก้าเจ็ดสิบมี เพิ่นก็ add LINE กันแล้วกันยายคนนั้นก็ส่งรูปไปเมืองนอกมาให้เบิ่งเดะแต่ว่ายายคนนั้นน่ะ ลูกเพิ่นน่ะ อั่นได้ผัวนิวซีแลนด์ แต่ของเจ้าของเรื่องน้องเจ้าของเรื่องเพิ่นได้ผัวทางยุโรปส่งรูปมาไปนิวซีแลนด์ไปหั้นไปนี่จั่งซี้แหม เลาก็เลยส่งรูปนั้นล่ะมาให้น้องเจ้าของเรื่องเบิ่งมาให้หนูเบิ่งว่าซั้น ส่งมาแล้วก็นี่เห็นบ่เขาได้ไปจั่งซั้นจั่งซี้เว้าเรื่องว่าโอ๊ย แม่ล่ะว่า อั่นมันคือโพดแท้ส่งมาแล้วมันคือหยามกันนี่ว่าซั้น แต่ว่าแม่ก็อยากไปก็ให้แม่ไปจักเทื่อแหน่ล่ะว่าซั้น มันสิจักบาทมึงก็บอกผัวมึงแหน่เป็นหยังว่าซั้น น้องนี่ น้องน้องรู้อยู่แหมว่า การใช้จ่ายของน้องเป็นจั่งใดเพราะว่าน้องว่า น้องอะส่งเงินให้แม่เดะ ให้เลาใช้เดือนละห้าพันห้าพันว่าซั้น ก็เอื้อยอ้ายคนอื่นก็มี เพิ่นก็ส่งให้แม่คือกัน แต่ว่าน้องอะสิห้าพันคนอื่นเขาก็สองพันพันหนึ่งไปจั่งซี้นะส่งให้แม่ น้องน่ะก็ส่งได้ส่ำนั้นแล้วก็เขาแม่ก็ว่า ลูกเพิ่นเพิ่นว่าลูกเพิ่นให้ใช้เดือนละหมื่นพู้นว่าซั้น อั่นว่าให้ให้แม่หมื่นหนึ่งให้พ่อหมื่นหนึ่ง ได้ผัวรวยรวยว่าซั้น น้องก็เลยว่า แม่ หนูก็อั่นมีส่ำนี้เนาะผัวหนูก็นำนี้หนูผัวหนูก็เฮ็ดงานคนเดียว แม่นล่ะมึงบ่เฮ็ดงานว่าซั้น ไปเฮ็ดงานนำเขาว่าเมืองนอกเงินนี่เฮ็ดคราวเดียวได้หลายคือหยังคือบ่ไปหาเฮ็ด ก็อธิบายให้แม่ฟังอยู่ว่า ด้วยว่าหลานนี่บ่ค่อยแข็งแรงลูกลูกนี่บ่ค่อยแข็งแรงต้องเบิ่งแหม น้องก็แบบว่าเป็นอั่น เป็นหอบนำแหม หมายถึงว่าลูกของอั่นเจ้าของเรื่องนี่ เพิ่นเป็นหอบนำ ก็เลยต้องดูแลใกล้ชิดก็บ่อยากปล่อยบ่อยากหยังจั่งซี้นะ อือ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกให้ฟังแล้วว่าเฮ็ดจั่งใด ยายแอ เจ้านี่ช่วยข้อยแหน่ข้อยสิบอกแม่ข้อยว่าจั่งใดว่าซั้น เอ้าบัดนี้ ปัญหามาให้ข้อยแก้แล้วเดะบัดนี้ ข้อยก็เลยบอกว่า เอาจั่งซี้เด้อ บอกว่าแม่ อย่าไปแม่อย่าไปฟังคนอื่นหลาย แม่อย่าไปยึดติดกับชีวิตคนอื่นหลาย เว้าให้เลาฟังเลยว่า การใช้จ่ายเรานี่เป็นจั่งใดจั่งใด ผัวเรานี่ มีค่าใช้จ่ายเฉพาะที่ว่า มาดูแลในครอบครัวแล้วก็ส่งให้แม่กิน ส่งให้แม่กินส่งให้แม่ใช้นี่ เดือนละห้าพันนี่ เราบ่ได้ถือว่าแม่เป็นภาระเดะเราก็ให้แม่มันเป็นหน้าที่ของเราที่ว่าเราต้องตอบแทนแม่เราแต่ว่าเราก็มีกำลังส่ำนี้เนาะเขาเจ้าได้เดือนละหมื่นแม่หมื่นหนึ่งพ่อหมื่นหนึ่งอันก็คือแบบว่าบอกแม่เราเลยว่าวาสนาเขา วาสนาคนเราเกิดมาทุนบุญทุนวาสนามันต่างกัน อืมแข่งอิหยังก็แข่งได้มันแข่งวาสนากันบ่ได้แล้วผัวเขาก็ให้เขาหลาย เขาก็มีกำลังหลายจะให้ผัวเขาเขาวาสนาดีเนาะเขาได้ผัวร่ำผัวรวยแต่เจ้าของนี่ผัวเจ้าของนี่สิมาเทิงผ่อนตอนนี้ผ่อนบ้านเนี่ยรถบ่ได้ผ่อนว่าซั้นผ่อนบ้านแล้วก็มาเลี้ยงลูกมาหยังนี่แหละให้เมียได้อยู่ได้กินแล้วก็เว้าถึงว่าความลำบากของผัวเราน่ะจั่งข้อยข้อยก็เคยแบบตอนผัวข้อยไปเฮ็ดงานจั่งซี้อันนี้ข้อยเว้าให้น้องเจ้าของเรื่องฟังว่ายามผัวข้อยไปเฮ็ดงานเลาสิตื่นเช้าตื่นเช้ายามหนาวหนาวจั่งซี้เลาก็ตื่นเช้าบัดนี้ไปเฮ็ดงานแหมย่างแหมเพราะว่าฝรั่งอะยามเพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นก็สิบ่เอารถซึ่งของผัวข้อยนี่เพิ่นก็สิบ่เอารถไปเดะเพราะว่ามันบ่มีหม้องจอดของบริษัทนี่บ่มีเลยเลาเฮ็ดงานหน้าหม้องตึกถนนติดถนนแหมติดถนนใหญ่ข้อยอะเคยไปเห็นบริษัทเลาบัดทีนี้อั่นหม้องจอดรถจั่งซี้มันมันมันจำกัด ถ้าไปจอดจอดในห้างในหยังจั่งซี้มันก็มันก็บ่มี มันก็บ่มีนะหม้องอื่นน่ะที่ไปจอดมันต้องเที่ยวไปอันนั้นขยับรถมันสิเป็นแบบอิหยังล่ะยามเราไปจอดมันสิมีอั่นตู้แหมตู้อัตโนมัติแล้วเราก็ไปเราก็ไปจอดแล้วเราก็ไปกดแหมว่าเราจอดเวลาเท่านี้เราออกเวลาเท่านี้มันต้องเสียเงินแหมมันบ่ฟรีแหมนั่นล่ะก็บอกแม่เลาไปว่าการเป็นอยู่ชีวิตในเมืองนอกเราจั่งใดอันนี้ยามมื้อเช้านี่เราเห็นผัวเราไปเฮ็ดงานย่างงอกๆๆบางมื้อนี่หิมะตกตากหิมะตากฝนเมืองนอกนี่ฝนตกดี อันข้อยก็บ่รู้ดอกว่านิวซีแลนด์น่ะฝนตกดีบ่แต่ว่าอยู่ Belgium น่ะฝนตกดีดีนั่นล่ะไปเฮ็ดงานนี่เขาลำบากส่ำใดเขานี่ส่ำใดก็บอกแม่ว่าแม่รออีกจักหน่อยก่อน อันนี้ข้อยแนะนำวิธีเลาเดะว่า บอกแม่ว่าแม่ ถ้าถ้าข้อยบอกว่าน้องถ้าถ้าน้องคิดว่าน้องไหวเด้อต่อไปในอนาคตบอกว่าแม่ แม่รออีกจักหน่อยก่อนรอให้แบบว่า ลูกหลานนี่ใหญ่กว่านี้ให้ใหญ่กว่านี้ให้หลานดูแลตัวเองได้กว่านี้ให้หลานแข็งแรงที่ว่าไปโรงเรียนได้โดยว่าบ่ต้องห่วงบ่ต้องหยังแล้วหนูอะสิไปเฮ็ดงานหนูสิไปเฮ็ดงานแล้วหนูสิเก็บเงินนั่นล่ะเก็บเงินนั่นไว้หยอดกระปุกหยอดกระปุกทุกมื้อข้อยก็บอกน้องเดะว่าเจ้าต้องหยอดกระปุกเฮ็ดคือว่าเด้อคันเจ้าเฮ็ดได้เจ้าก็บอกแม่เจ้าไปหยอดกระปุกหยอดกระปุกไว้ค่าเครื่องบินค่านี่ที่เอาจากแม่มา support โดยเราถึงว่าบ่ต้องบ่ต้องรบกวนผัวเราแล้วเราก็บอกผัวเราก่อนว่าพอลูกพอลูกแข็งแรงว่าคือเดี๋ยวนี้ลูกก็ไปโรงเรียนอยู่แต่ว่าพอลูกดีขึ้นกว่านี้สุขภาพลูกแหมเราก็บอกว่าที่รักฉันอยากเอาแม่ฉันมาฉันรู้ว่าทุกมื้อนี้อะชีวิตครอบครัวการใช้จ่ายในครอบครัวเราน่ะมันจำกัด คือแบบว่า มันบ่พอจะมาฟุ่มเฟือย แล้วฉันก็ขอบคุณเธอ ที่เธอน่ะส่งเงินให้แม่ฉันเดือนละห้าพันห้าพัน support แม่ฉัน support ครอบครัวฉัน วันนี้ฉันน่ะอยากเอาแม่ฉันมา แต่ว่าบ่ต้องห่วงฉันจะบ่รบกวนเธอ แต่ว่าฉันขออนุญาตไปทำงาน เพื่อฉันจะเอาเงินนี้มาหยอดกระปุกหยอดกระปุก แล้วก็ให้แม่ฉันมาเยี่ยม ขอให้เธอการันตีแม่ฉัน ให้แม่ฉันมา มาแหน่ เพราะว่าแม่ฉันอยากมา มันเป็นความใฝ่ฝันของผู้เฒ่า แม่ฉันก็อายุหลายแล้วเพิ่นก็อยากมาเห็น ฉันขอเวลาเก็บเงิน โดยที่ฉันจะบ่ให้เดือดร้อน ส่วนของส่วนของเธอเลยที่เธอหามาดูมาเลี้ยงครอบครัวฉันก็ขอบคุณเธอหลายๆ ที่เธอดีกับฉัน ที่เธอดีกับแม่ฉัน ให้เว้ากับผัวเบิ่งว่าผัวสิอนุญาตบ่คันผัวอนุญาตก็กอดคอหอมแก้มไปโลดก็ขอบคุณ ถ้าเขาบ่อนุญาตก็เว้าถึงว่าก็ก็ก็บ่เป็นหยังก็บ่เซ้าซี้ก็เออ เพราะว่าเราอธิบายเหตุผลแล้วผัวเราบ่นี่พอนั้นไปอีกจักหน่อย ทิ้งช่วงระยะเวลาไปแล้วก็จั่งเว้ากับผัวอีก เออ ลองเบิ่งก่อน เอาเอา step นี้ก่อน เอา step นี้ก่อน step แรกแล้วก็ไปบอกแม่แล้วว่า แม่ หนูจิหนูสิใจเย็นๆนะหนูสิไปเว้ากับผัวหนูว่าจั่งซี้จั่งซี้แม่รอได้ก่อนบ่รอก่อน เนี่ย พอสถานการณ์อิหยังมันดีขึ้นสุขภาพร่างกายหลานดีขึ้นหนูก็จะไปเฮ็ดงานหนูก็สัญญาว่าหนูจะเอาแม่มาให้ได้ ไปเว้ากับเลาจั่งซี้ลองเบิ่งเด้อข้อยคิดได้ส่ำนี้ หรือว่าผู้ใดอะที่คิดได้จั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกเลาแหน่ เพราะว่าทุกคนล่ะ แต่แม่ข้อยจั่งซี้เลาก็ยังอยากไปเนาะเลายังอยากไปเห็นแต่ว่าข้อยก็บ่เคยทันได้เอาแม่ข้อยไปเดะ แต่ว่าแม่ข้อยนี่เพิ่นเคยได้ไปอินเดีย ไปเกาหลี ไปสิงคโปร์ แล้วแม่ข้อยก็ไปลาว ไปพม่าที่แม่ข้อยเคยไป อันนี้คือคือออกเงินให้แม่ไป แต่ว่ายุโรปนี่แม่ข้อยก็อยากมา แม่ข้อยก็อยากเห็นอยู่ แต่มันก็ได้ถึงทันได้ถึงเวลาเอาเลามา ก็รอเบิ่งก่อน เทิงว่าเดี๋ยวนี้เลาก็เฒ่าคักเลาเจ็บนั่นเจ็บนี่เลาเจ็ดสิบห้าสิเจ็ดสิบหกแหม แล้วว่าแม่สินั่งไฟยาวยาวยุโรปแม่สินั่งไหวบ่ก็เลยเว้านำเลาอยู่ เอาอันนี้ก็มาฝากกันเนาะ มันก็หลายคนล่ะที่ได้ผัวฝรั่งแล้วก็แม่อยากไปเมืองนอก อยากไปเห็น อยากไปรู้ อยากไปเห็นต่างชาติต่างแดนเนาะ เอาจ้ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ก็ขอโทษขออภัยที่ใส่ชุดนอนอาจจะแสงสีมันก็จั่งซี้แหละอยู่ห้องนอนเพราะข้อยเปิดไฟเหลือง เปิดไฟจั่งซี้ไว้จั่งซี้ไว้ นั่นล่ะจ้ะ เอาจั่งใดก็ขอบคุณเด้อจ้ะ ขอให้หมู่เจ้าสุขภาพแข็งแรง โชคดีตลอดปี ตลอดไปจ้า ขอบคุณ